เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่าครับ เพื่อนๆถอดขั้วแบตเตอรี่รถของเพื่อนๆนะครับหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแล้วมีไฟโชว์แบบนี้ครับโอ้โหขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆนะครับรวมถึงวิธีรีเซ็ตค่าและเรียนรู้ระบบด้วยตัวเองนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็มฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานที่ศูนย์บริการนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีระบบช่วยเหลือในการขับขี่นะครับและความปลอดภัยของเรานะครับหลายๆรุ่นในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างครับยกตัวอย่างเช่นระบบลื่นไถลนะครับระบบควบคุมการทรงตัวรวมถึงระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับและอีกหลายๆระบบนะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับจากแบตเตอรี่นะครับแต่หลายๆท่านเจอปัญหาครับเวลาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับข้างนอกนะครับหรือเวลาถอดขั้วแบตเตอรี่เอาแบตไปชาร์จนะครับหรือแบตเตอรี่ไฟมันอ่อนก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีไฟพวกนี้โชว์ขึ้นมาครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับบางคันก็โชว์ลื่นไถลนะครับบางคันโชว์พวงมาลัยไฟฟ้าบางคันโชว์ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับอย่างรูปที่ผมให้ดูไปนะครับบางท่านตกใจครับไม่กล้าขี่รถนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะระบบพวกนี้ถ้ามีการถอดขั้วแบตออกจะต้องมีการเรียนรู้ระบบและรีเซ็ตค่ามันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำวิธีการเรียนรู้ระบบและรีเซ็ตค่านะครับไม่ต้องตกใจนะครับทำด้วยตัวเองได้นะครับฟรีด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับ วิธีการเรียนรู้ระบบและเซตค่าของ Honda นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 วิธีนะครับผมวิธีที่1นะครับการเรียนรู้แบบไม่ใช้เครื่องมือครับเรียนรู้ด้วยตัวเราเองนะครับอันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สงสัยแล้วใช่ไหมครับเรียนรู้ยังไงนะครับง่ายๆครับแค่เพื่อนๆสตาร์ทเครื่องขับรถนะครับให้ความเร็วไม่น้อยกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับขับไปเรื่อยๆครับจนกว่าไฟมันจะดับลงนะครับหรือสัญญาณเตือนต่างๆมันหายไปครับหมายความว่าระบบถูกการเรียนรู้เรียบร้อยและรีเซ็ตตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าขับไปแล้วมันหายนะครับลองดับเครื่องสตาร์ทใหม่แล้วมันไม่โชว์ขึ้นมาอีกครับเรียบร้อยครับใช้ได้เรารีเซ็ตเขาเรียบร้อยแล้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามาดูวิธีที่2นะครับวิธีที่2คือการเรียนรู้ค่าและรีเซ็ตระบบโดยใช้เครื่องมือหรือเครื่องวิเคราะห์ปัญหาครับอันนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องจากวิธีที่1นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนเรียนรู้ด้วยตัวเองและวิธีแรกแล้วไม่หายโชว์นะครับไฟมันยังโชว์อยู่นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องเสียตังค์ครับ <laughs> ใช่แล้วครับ แต่ถ้ารถอยู่ในประกันรถใหม่ไม่เสียนะครับ แต่ถ้ารถหมดประกันไปแล้วก็จะมีค่าบริการในการเรียนรู้และรีเซ็ตระบบอยู่ที่ 589 บาทนะครับ รวมภาษีแล้วนะครับ ไม่แพงนะครับอ้าวนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำวิธีแรกไม่หายนะครับนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ ช่างก็จะเอาระบบคอมพิวเตอร์และเครื่องวิเคราะห์ปัญหานะครับ จับเข้าไปกับตัวรถนะครับทำการเรียนรู้และรีเซ็ตค่าระบบตรวจเช็คระบบให้ใหม่นะครับ และออกไปทดสอบวิ่งนะครับ ถ้าระบบหายก็ใช้ได้ครับ เราก็เรียนรู้ระบบเสร็จสมบูรณ์เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองเรียนรู้ด้วยตัวเองวิธีแรกก่อนนะครับ ถ้าหายเราจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับผม อันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเวลาเราถอดขั้วแบตหรือเปลี่ยนแบตใหม่ในรถรุ่นใหม่ๆ และมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องตกใจลองเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าไม่หายค่อยเข้าศูนย์นะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยด้านล่างคลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเม้นต์แน่นอนนะครับ กับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆ ในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับ พอลาไปก่อน สวัสดีครับ